ข้าราชการหรือพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถที่จะเช่านะครับทำสัญญาเบิกค่าเช่าบ้าน บิดาและมารดาของตนเองได้หรือไม่ กรณีที่ไม่ได้มีบ้านเป็นของตนเองนะครับ แต่ว่าไปเช่าบ้านของพ่อหรือแม่ของตนเองได้หรือไม่นะครับคุณผู้ชม ซึ่งพนักงานท้องถิ่นในที่นี้ยกตัวอย่างเช่น เทศบาลหรืออบต.เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในหนังสือตอบข้อหารือในประเด็นนี้นะครับ แต่เอาสั้นๆโดยสรุปก่อนนะครับ ก็คือท่านมีสิทธิ์ที่จะเบิกค่าเช่าบ้านได้นะครับ ถึงแม้จะเป็นบ้านของบิดามารดาแล้วเราเช่าจริงนะครับ ต้องทำสัญญาเช่าจริงๆ แต่ถ้าเป็นนิติกรรมอำพรางเนี่ย แล้วไม่ได้เช่าจริงนำมาเบิกตรงนี้ไม่ได้นะครับ ในหนังสือหารือเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นหนังสือหารือโดย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ตอบข้อหารือเป็นหนังสือที่ เจ็ดหกห้าสอง ลงวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็มีมานานแล้วนะครับ แต่บางคนก็ที่เป็นข้าราชการใหม่ๆนะครับ ก็อาจจะมีประเด็นข้อสงสัยในเรื่องนี้กันนะครับ ก็คือหนังสือฉบับนี้เป็นการหารือสิทธิการเบิกค่าเช่าบ้าน โดยจังหวัดอุดรธานีได้ทำหนังสือหารือนะครับว่า มีพนักงานเทศบาลที่ได้รับการบรรจุครั้งแรก นะครับ ที่สำนักงานเทศบาลแห่งหนึ่งนะครับ และก็ได้โอนย้ายมาดำรงตำแหน่งใน เทศบาลอีกแห่งหนึ่ง นะครับ อีกแห่งหนึ่ง อีกต่างอำเภอกันนะครับ ซึ่งเทศบาลเนี่ยเขาไม่ได้มีการจัดที่พักให้อยู่อาศัย พนักงานรายดังกล่าวเนี่ยได้พักอาศัยอยู่กับบิดา นะครับ ได้พักอาศัยอยู่กับบิดา จึง ซึ่ง ทางจังหวัดเนี่ยพิจารณาแล้วเห็นว่า ในข้อหนึ่งนะครับ กรณีการเช่าบ้านของบิดาของบุคคลดังกล่าวเนี่ย เนื่องจากว่าไม่มีบ้านพักที่เทศบาลได้จัดที่พักเอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ไม่มี บ้านเป็นกรรมสิทธิ์ของตนเองนะครับ รวมถึงคู่สมรสก็ไม่มีในท้องที่ที่ไปประจำสำนักงานใหม่นะครับ แล้วก็ได้เช่าบ้านบิดาเพื่ออยู่อาศัย และก็ได้จ่ายค่าเช่าจริงนะครับ เพราะฉะนั้นบุคคลดังกล่าวเนี่ยก็จึงเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้าน ข้าราชการตามระเบียบ ทีนี้นะครับ เราไปดู คำตอบของ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ เขาตอบในประเด็นนี้ ว่าความเห็นของทางจังหวัดถูกต้องหรือไม่นะครับ ก็คือ กรณี พนักงานเทศบาลโอนย้ายนะครับ โอนย้ายจากเทศบาลหนึ่งไปอีก เทศบาลหนึ่งนะครับ เป็นต่างอำเภอ นะครับ หากเทศบาลดังกล่าวเนี่ยที่เขาได้โอนย้ายมานะครับไม่ได้จัดที่พักอาศัยให้อยู่ และตนเองนะครับรวมถึงคู่สมรสไม่มีบ้านเป็นกรรมสิทธิ์อยู่ในอำเภอนั้นเลยนะครับ ก็มีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้านตามระเบียบ นะครับมีสิทธิ์นะครับรับรับค่าเช่าบ้านตามระเบียบอยู่แล้วสิทธิ์เกิดแล้วนะครับ ประเด็นที่สองเมื่อได้เช่าบ้านและได้อาศัยอยู่จริงก็ย่อมมีสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้าน ถึงแม้ว่า บ้านดังกล่าวจะเป็นของบิดา นะถึงแม้จะเป็นบ้านของพ่อของแม่เราก็ตามนะครับแต่หากสภาพที่แท้จริงเป็นการ อาศัย ไม่ได้เช่าจริงนะครับแต่เป็นการทำนิติกรรมอำพรางว่าเป็นการเช่าเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีสิทธิ์ในการเบิกนะครับถ้าเช่าก็ต้องทำสัญญาเช่ากันจริงๆจ่ายค่าเช่ากันจริงๆนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นบ้านพ่อแม่พี่ป้าน้าอานะครับขอเพียงแต่ว่าไม่ใช่บ้านที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตนเองและคู่สมรสก็มีสิทธิ์ที่จะเบิกค่าเช่าบ้าน ได้นั่นเองนะครับ